มันต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อน สมองเราต้องคิดถึงคนคนนั้นเนี่ยที่เราจะคืนดีด้วยว่าเป็นญาติ พระเยซูคริสต์ไม่ได้บอกว่าถ้าคนแปลกหน้าคนหนึ่งทำผิดต่อท่านไม่ได้พูดอย่างนี้กำลังบอกว่าถ้าพี่น้องคนหนึ่งทำผิดต่อท่านหมายความว่าถ้าเราจะคืนดีได้เนี่ยทัศนคติของเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเห็นคนคนนั้นเนี่ยมีสายสัมพันธ์ต่อเราแม้ว่าจะมีหรือจะไม่มีก็อีกเรื่องนึงแต่มันต้องบิ้วตรงนี้คือมองเห็นกันเป็นพี่น้องร่วมสังคมพี่น้องชาวไทยพี่น้องในที่ทำงานเดียวกันไม่ใช่เอาไปแจ้งนั่นแจ้งนี่ถ้าเรามีปัญหากับใครสักคนหนึ่งไม่ใช่เริ่มต้นด้วยการหาพวกเพื่อที่จะทำให้เขาหมดหนทางสู้แล้วเราก็รู้สึกเป็นผู้มีชัยชนะหลังจากนี้ไม่ต้องคุยกันอีกบ่อยครั้งมันเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ผลที่ตามมาคืออะไรครับเขาก็คืนร้ายมาด้วยเหมือนกันคือมาโพสต์แก้ต่างเวลาที่ต่างคนต่างโพสต์แก้ต่างหรือว่าเผชิญหน้ากันบนโซเชียลเน็ตเวิร์กคนมีความสุขเนี่ยมีเป็นหมื่นเลยครับคือคนที่เฝ้าดูคุณตีกันแต่มีแค่2คนนี้แหละที่ต้อง defend ตัวเองที่ต้องปกป้องตัวเองแล้วก็ตีกันไปเรื่อยๆให้คนอื่นดูมันน่าขำจริงๆภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นขี้ปากหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนมาเยาะเย้ยว่าดูสิเนี่ยดูสองของนี้ทำงานที่เดียวกันแต่ไม่รักกันแล้วมันจะไปรอดหรือที่ทำงานนี้ <laughs> ทุกคนก็เอาเลยใส่เลยใส่เลยบนความทุกข์ของเราที่ต้องมานั่งหวาดระแวงว่าอย่าเดินสวนกันนะอย่าเดินสวนกันนะเดี๋ยวจะเขี่ยขาให้หกล้มมันมีแต่ความคิดในเชิงลบต่อกันและกันฉะนั้นวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดพระเยซูคริสต์จึงบอกว่าไปหาเขาและชี้ความผิดต่อเขา2ต่อ2เท่านั้นขอบคุณพระเจ้าสมัยนี้ก็มีเครื่องมือที่ดีในการที่จะคุยกัน2ต่อ2คือไม่ใช่ไปคุยกันในกลุ่มไลน์คือไม่ใช่ไปคุยกันในหน้า wall โซเชียลมีเดียถ้าคุณจะไม่สามารถที่จะใช้วาจาคุยกันได้อย่างน้อยก็ direct message กันไหมอย่างน้อยก็คุยกันด้วยไลน์ส่วนตัวหรืออะไรไหม